ไปต่อนะคะ อันนี้เป็นการรวมตัวกันของนักร้องนักแสดงก็จะมี Exact ทำหน้าที่เป็นหัวเรือใหญ่นะคะ ถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงในหลวงของแผ่นดินค่ะ เพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
Big Boss Exact บอย ถกลเกียรติขนทัพศิลปินยกค่ายกว่า 60 ชีวิตร่วมถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงในหลวงของแผ่นดิน บทเพลงความหมายดีจากละครเวที 4 แผ่นดิน The Musical โดยนำมาทำเป็นบทเพลงเทิดพระเกียรติเนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 84 พรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อให้คนไทยทุกคนได้ฟัง และตระหนักถึงพระราชกรณียกิจต่างๆ ที่ในหลวงทรงทำเพื่อประชาชนชาวไทยค่ะ
อยากบอกอะไรกับคนฟังเหรอครับมันบอกชัดเจนมากอยู่แล้วครับในเนื้อเพลงนะครับเพราะว่า คือถ้าเผื่อ เทียบตัวเราตั้งแต่เล็กจนโต เราก็จำได้ทุกอย่างนะครับสิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เราสัมผัสได้จากสิ่งที่พระองค์ท่านได้ ทรงทำให้กับพวกเราชาวไทยมันมหาศาลและนี่ก็คือเป็นสิ่งที่ มีคุณค่ามากสำหรับแผ่นดินไทย
นอกจากจะเป็นบทเพลงความหมายดีที่อบอุ่นใจเมื่อได้ฟังแล้ว ก็ยังเป็นแรงบันดาลใจให้คนไทยทุกคนหันมาทำความดีเพื่อในหลวงของเรากันอีกด้วยค่ะ